หลายอย่างหลายแบบในส่วนของงานนะครับเพื่อนๆนี่ผมมาซ่อมลำโพงฟุตบอลนะครับ <laughs> กากไหลนะครับ เสียงเพี้ยนไปหน่อยนะเพื่อนควันหลงแต่ปีใหม่เลยนะครับจนถึงบัดเดียวนี้นะครับเพื่อนนะ ไม่มีอะไรหรอกครับจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จเขาหน่อยแล้วก็ไปดูแบตเตอรี่ก็บอก อาการก็คือเสียบแจ็คชาร์จแล้วก็เปิดได้ดึงแจ็คชาร์จออกก็เปิดฟังไม่ได้แล้วดึงไปดึงมาเสียบไปเสียบมาพังเลย นะครับ น่าจะเป็นที่ระบบแบตเตอรี่อาจจะเสื่อมไปด้วยก็ได้ครับ มันก็คงจะหลายปีแล้วแหละลำโพงตัวนี้ เนาะ คากไหลเป็นฟุตบอลเยอะเลยมี3ลูกเลยนะ1ลูกเนี่ย2ลูก3ลูกโอเคนะครับแกะตัวนี้ออกมานะครับ ไปดูแจ็คชาร์จก่อนผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อน แล้วแบตเตอรี่มันจะเป็นยังไงนะครับไมโคร USB คากไหล นะครับ ปาด ลูกบิดไม่มีนะครับลูกบิดไม่ได้ติดมาด้วยนะครับลูกบิดคนเป็นลูกฟุตบอลแน่นอนเลย ขนาดฟุตบอลนี่ก็ยังเอิ้นบ่คือกันนะ บาน ฟุตบอล หมากเตะโอ้ หลาย หลักใหญ่ใจความในการแกะออกมาผมก็เห็นเป็นแบบนี้นะเพื่อน <laughs> ผมจะมาเล่าถึงหลักใหญ่ใจความนะครับ ในงาน Electronic ที่ช่างวิเลิงทาก็จะแนะนำเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางนะครับนะ แนวทางในว่าเป็นแมวทางนะตั้งแต่แบตเตอรี่ถอดแบตเตอรี่ก่อนดีกว่าเนาะ ให้เพื่อนมีความสามารถที่จะซ่อมพวกนี้ได้นะครับ เพื่อนดูผมก็เป็นความรู้ไป ความรู้เนี่ยมันมีอยู่ ทุกคนทุกแห่งนั่นแหละความรู้แต่ว่าความสามารถเราต้อง หมั่นทำเองฝึกฝน ถึงจะมีความสามารถได้ เพราะว่าความรู้มีหมดแหละทุกคน ใครก็รู้เนี่ยว่าลุ่มมานี่สี่คือรู้มันไม่ดังดูอะไรมันไม่ดังดูไอ้สี่ภาคขยายมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้อะ รู้หมด สามารถไหมล่ะทีนี้ <laughs> นั่นแหละ นะครับเป็นอย่างนั้นละ ความรู้รู้หมด แต่ไม่มีความสามารถมันก็ทำงานไปไม่ได้ มันก็เหมือนอันเดียวกันกับเราที่วิจารณ์การเมืองนะครับรู้หมดเลยการเมืองรู้หมด แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ผ่านการรับเลือกตั้งมันก็ไม่ได้เป็น <laughs> บ่สามารถเลย บ่สามารถ บ่ได้เป็นอบต.บ่ได้เป็นสท.นำเขาเลย บ่สามารถบ่ได้รับการเลือกตั้ง คนดีๆก็บ่เลือกเว้ย ยังว่าเจ้าของเป็นคนดีอยู่พลคน ดีครับแต่ คนเขาเลือกตั้งเขาไม่เลือกคนดีเฉยๆ เขาเลือกคนดีและมีประโยชน์ ตัว เจ้าช้ำอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอามองหาไม่เห็น โอ้พี่ ถอดออกถอดออก เว้าหลายพวกพี่น้อง โอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่นี่นะครับนะ คากไหล นี่เด้อเดี๋ยวผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อน ถ้าผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จเสร็จแล้วผมก็จะไปลอง ดูว่าไฟมันชาร์จแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับเปลี่ยนแจ็คชาร์จไม่ได้ระยะหรอก เปลี่ยนบ่อยอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะผมทำได้แน่นอนก็เนื่องจากว่าแจ็คชาร์จเนี่ยผมมีโก USB ผมนี่มี <laughs> นะครับ แบตผมก็มีผมก็เลยคิดว่าเครื่องนี้ผมทำได้แน่นอนนะครับ มันมีทำได้แน่นอนกับไม่ได้แน่นอนด้วยนะครับ งานเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำได้แน่นอนหรือไม่ได้แน่นอนนี่ไงมันมีแจ็คชาร์จ มีแจ็คชาร์จนี่ทำได้แน่นอนอาการแจ็คชาร์จเสียนี่มีแน่นอน แล้วต่อมาถ้าแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟทำได้แน่นอนเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ก็มี เนี่ยเห็นไหมโอ้ทำได้แน่นอนและทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ดัง มันก็ต้องมาดูก่อนว่า ถ้ามันไม่ดังนี่ไม่ชักจะไม่ได้แน่นอนแล้ว ก็เนื่องจากว่า IC ตัวนี้มันไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้สำรองไว้มันไม่มีอันเนี้ยเดียวเนี่ย ชักจะไม่ได้แน่นอน นะครับมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วงานช่างเขาก็เลยเลือกรับงานที่มันทำได้แน่นอนนะครับ เรื่องสั่นบ่จังสั่นแหล้วเนาะ ใครสิไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่มีอะไรก็จึงสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดเอาอีหยังมัน <laughs> นะครับเรื่องงาน เนี่ยนะแตกหมดเลยเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าช่างวิทย์หยิ่ง เอางานไปให้ทำมันเลือกรับงานไม่เลือกได้ยังไงก็อะไรไม่มี ไม่เลือกก็ทำไงไปแกะดูแกะดูแล้วก็เอาออกมาดูเอาออกมาดูโอ๊ยบ่มีอะไรหรอกครับประกอบกลับคืนเข้าไปยกกลับบ้านโอ้โห จะไปทำทำไมบ่มีครับผมมีครับ <laughs> ผมบ่มีอะไรครับผ่านซะก่อนครับเอาอันใหม่มาทำ แนวมันสิสร้างเงินสร้างรายได้ บ่แม่นว่าไปมั่งเล่น มันเป็นอย่างนั้น <laughs> กากไหล ดูการเอาแจ็คชาร์จออกแบบช่างวิทย์ เลิงนกทามันจะง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองทำดูนะ ง่ายมาก แจ็คชาร์จเป็นอย่างนี้เนาะ เอามือมาบีบๆตัวนี้ไว้ไม่ให้มันขยับซะหน่อย เอาอันนี้ไปจุ่มๆฟักนะ ฟักไซนะครับฟักไซ จุ่มๆนี้ มันจะช่วยประสาน ให้ตะกั่วมันลงไปได้เร็วขึ้น แจ็คตัวนี้จะเป็นแจ็คที่ต้องละลายนะละลายให้จุดบัดกรีมันหลุดออกแล้วมันก็จะ นี่ให้ความร้อนอย่างนี้นะผมชอบทำอย่างนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะไม่ค่อยไปฝืนมันอ่ะ บางคนไปฝืนมันแล้วมันก็ทำให้ไอ้จุดไอ้บัดกรีมันลอกมันร่อนเนี่ยไม่ฝืนมันให้มันร้อนอยู่เงี้ย เนี่ยร้อนอยู่เงี้ยเอาตะกั่วใส่หน่อยเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ท่านเพื่อนจะทำอย่างนี้ได้หัวแรงมันก็ต้องมีความร้อนที่เหมาะสมแล้วก็ เป็นความร้อนที่เหมาะสมด้วยนะครับเพื่อน ร้อนเกินไปก็ไม่ได้ ลายวงจรมันจะร้อน ร้อนน้อยเกินไปก็ไม่ได้มันไม่ค่อยละลายแล้วทีนี้เราก็ไปงัดมันออกมาแล้วก็ลายวงจรก็ฉีก นะเพื่อนก็ต้องมีหัวแรงที่มัน ได้การด้วยนะครับนะ <laughs> Sunday เห็นไหม ยากหลาย ทีนี้ก็เอาอันใหม่นี่ใส่เข้าไปก็มีแค่นี้นะไม่มีอะไรมากนี่ก็คือวิธีการเอาออกการเอาใส่ก็เอาใส่เข้าไปมันจะมีรูพลาสติกเล็กๆอยู่นี่มันก็จะมา ลงในรูนี้ด้วยเล็กๆเนี่ย มันไม่ค่อยโฟกัสไว้กล้องผมเนี่ย ปึ๊บแล้วทีนี้เราก็เล็งดีๆแล้วเราก็บัดกีก็จบนะแจ็คชาร์จไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของแบตเตอรี่ต่อไป แจ็คชาร์จใส่ละไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูการชาร์จก่อน มันจะเป็นยังไงครับเรือชาร์จได้ไหมมันจะมีไฟแดงๆอะไรขึ้นไหมนะครับ ใส่ระบากหน่อยบากไง นี่บะ โอ้นี่ไงโอ้แดงแล้ว โอ้ใช้งานได้แจ็คชาร์จใช้งานได้แล้วนี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับเนี่ยไอ้แจ็คชาร์จนี่ ทำได้แน่นอน แต่หลังจากนี้ วันนี้ไม่ได้แน่นอนแล้วนะไอ้แจ็คชาร์จหมดแล้วอันสุดท้ายนี่ใส่แล้วไม่ได้แน่นอนแล้วทีนี้ ถ้าลูกค้าถืออะไรมาหลังจากนี้วันนี้นะนี่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่5เนี่ย ไม่ได้แน่นอนแล้วมันหมด <laughs> เบิดแล้ว นี่ ว่ากันไป ไฟในแบตเตอรี่มันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเปิดดังๆแล้วมันก็ตัดนะพูดถึงนะ
AUX mode.
เขาก็บอกว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วล่ะ
Play by USB drive.
ประมาณนั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เสียบไอ้ที่ชาร์จเนี่ย เนาะก็นั่นก็หมายความว่าลูกค้าก็บอกว่าในถึงอาการก็คือแบตเตอรี่มันมีปัญหา เนี่ยก้อนเนี่ย <laughs> เอาก็พิจารณาการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปนะครับเพื่อนนะ ว่ากันไป หาแบตเตอรี่มาใส่ แบบนี้มันเป็นเหมือนสีเลยนะหน้าตามเนาะ ดีไป เห็นไหมครับ เหมือน C เลย37นะครับ18650นะครับ มี BMS ด้วยนะครับ BMS อยู่ในนี้เราแกะออกมาดูนะครับ เอา บวกลบเขาบอกไว้ชัดเจนอยู่นะครับ แกะออกมาก่อน นี่ไง BMS มัน <laughs> ข้างไรอย่าลืมใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ แบตเรามันเป็น2ขั้วอย่างนี้ก็ต่อเข้ามามีบวกมีลบให้ก็ใส่เข้าไป โอ้คักไหลเสื่อมแล้วครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้ มันจะมีขั้วลบขั้วบวกที่มันอยู่คนละฝั่งฟากกันแบบนี้ ก็ต่อเข้าไป BMS ของมัน ได้คือกัน นะครับดราม่าก็ยกใหญ่เลยเกี่ยวกับราคาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก้อนนี้ผมซื้อมา150 บาท ถูกกว่านี้ก็มี50 บาท80 บาทมีทุกเกรดเลยแต่เกรดตัวนี้ซื้อมาใส่สว่านไฟฟ้าได้มา150 บาท ใส่เข้าไป แบบเดิมแบบนี้ยังไม่เคยซื้อเลย นะ ก้อนละ200ยังมีเลยเอามาใส่สว่านไอ้พวกที่เป็นสว่านบล็อกไฟฟ้า สำหรับงานช่าง ที่เอาไปใช้กับ อะไรที่เขาใช้ ซ่อมรถอ่ะ พวกนั้นต้องเกรดดีหน่อย ก้อนละ200 บาทเคยซื้อมาแต่น่าจะมีแพงกว่านั้นอยู่มันจะต่างกันตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มัน <laughs> เขาเรียกว่าเกรดมันดีกว่าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าแบตเตอรี่ถ่านแบบที่มันเป็นขี้ดินทรายอยู่ข้างในนี่ที่เขาทำในคลิปยังไม่เคยเห็นเลย
AUX mode. Play by USB drive.
ไม่ตัดแล้ว แต่ไฟยังไม่ได้ชาร์จ ไฟมันยังไม่ได้ชาร์จ ก็เลยว่าคำว่า
ก็เลยว่า คำว่าหากมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู